สวัสดีครับที่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า AltCity นั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือ Open World นะครับสามารถเล่นแบบ Roleplay เหมือนพวก GTA อะไรแบบนี้ได้นะครับข้อเสียของเกมนี้เลยก็คือแอนิเมชันตัวละครมันเคลื่อนไหวแปลกๆนะตัวกราฟิกก็ไม่ได้อลังการงานสร้างมากนักนะครับตัว map มีขนาดใหญ่นะครับอันนี้จะเป็นข้อดีนะแบบใหญ่มากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะเปิดโซนอื่นๆในอนาคตก็ได้ท่านผู้ชมครับดูดิโอ้ my god ใหญ่จัดๆเลยนะครับตรงนี้ท่านผู้ชมเนาะอันนี้เป็นข้อดีนะส่วนข้อเสียก็อย่างที่บอกไปนะครับกราฟิกไม่ได้ดูอลังการเนาะแล้วก็สามารถเล่นออนไลน์กับผู้เล่นอื่นได้นะครับเกมที่มีกราฟิกประมาณนี้แล้วสามารถเล่นออนไลน์ได้ถือว่าโอเคมากๆเลยท่านผู้ชมนะถ้าไม่ติดปัญหาเรื่องกราฟิกนะมันจะมีภารกิจอยู่นะครับภารกิจแรกก็คือทำการเอาไปเช่ารถใช่ไหม โอเค ลูกพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันเปิดไมค์พูดคุยกันได้ด้วยนะ ฟึบ เดี๋ยวเร่งเสียงนิดนึง นะกดจ่ายเลยนะครับเสียประมาณ450นี่ ก็ได้รถประมาณนี้ มีเสียงแตรนิดนึงนะครับให้เราวิ่งไปตามสัญลักษณ์เลยท่านผู้ชมครับ นี่ กราฟิกเหมือนย้อนยุคนิดๆนะครับถ้าพัฒนากราฟิกได้ดูอลังการกว่านี้นะผมว่าเกมนี้จะน่าเล่นมากกว่านี้เลยนะครับเพราะว่าตัว map มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะ โอเคเราไปประมาณ900เมตรครับท่านผู้ชมเหลือ800เมตรแล้วนะครับ700เมตร นิดเดียวนะ คือวิ่งมาเลยนะครับดูแผนที่ก็ได้นะครับมันมีจุด mark บอกอยู่มั้งเนี่ยครับ ว่าให้เราไปตรงไหนอะไรยังไงนะครับมันไปตาม quest เนาะเขาให้เราไปเราก็ไปนะครับเราไม่อยากไปเราก็ต้องไปนะ <laughs> ประมาณนั้นเดี๋ยวผมเลี้ยวตรงนี้แล้วกัน นะแล้วก็เลี้ยวตรงนี้อีกทีหนึ่ง เพื่ออะไรไม่รู้นะจริงๆก็ตรงไปได้ <laughs> ตรงไปได้เลยนะไม่รู้จะเลี้ยวให้เสียเวลาอะไรนะผู้ชม ดูดิ นี่ครับ ให้เราเลี้ยวเข้าไปในนี้เลยนะครับ ฟืบ โอเค หลังจากเรามาตรงนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับหาทางเข้าให้เจอนะทางเข้าอยู่ไหนวะเนี่ยนี่ไง ฟึบเลี้ยวเข้ามาแบบ easy แล้วก็จะมีตัวภารกิจนะครับก็คืออยู่ตรงนี้นะขับรถเข้าไปใกล้ๆเลยได้ไหม ไปแบบตึงๆเลย นะต้องลงนะครับถ้าแบบนี้ ปึ๊บ ลงเรียบร้อยแล้วนะครับวิ่งไปตรงจุดตรงนี้เลย แล้วก็ทำการกดเข้าไป เข้ามาแล้วนะครับก็จะมี รถนะครับรถขายเนาะ ถ้าตาม quest นะครับสังเกตด้านซ้ายนะครับเขาบอกว่าให้เราไป test drive เนาะ เอาคันไหนไป test ดีวะ จริงๆก็ซื้อไม่ได้สักคันหนึ่งนะ ตังค์ไม่พอนะครับ เอาคันนี้ไป test แล้วกัน โอเค เลือกสีได้ด้วย นะประมาณนี้นะครับแล้วก็ไป test ได้เนาะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นให้เราแบบ test รถนะครับประมาณถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ50วินะประมาณนาทีหนึ่งโดยประมาณเนาะ เราจะขับไปไหนมาไหนก็ได้ท่านผู้ชมครับในเวลา50วินะก็เป็นการ test นั่นแหละ จะทำการดงการ drift หรือว่าเร่งความเร็วไปตรงไหนก็ได้ก็คือทำให้ไงก็ได้ให้ครบประมาณ1นาทีนะแล้วเดี๋ยวมันจะ warp กลับไปที่ โรงรถหรือว่าที่ขายรถเองนั่นเองท่านผู้ชม ไม่ได้ยากเนาะตรงนี้ นะทำการ drift ไหม เอาเรื่องเหมือนนะครับ <laughs> เนี่ยตัว map มันวิ่งทะลุออกไปได้เลยนะข้างนอกตรงนี้แล้วก็มีตัวตึกมีอะไรแบบนี้นะไม่ได้เป็น map โล่งๆนะผู้ชมครับเดี๋ยวก็จะไปเมืองถัดไปได้อะไรแบบนี้ ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะแต่อย่างที่บอกไปตัวกราฟิกมันไม่ได้สุดอะแต่ map มันใหญ่มากชอบตรงนี้แหละ แล้วมันสามารถเล่นออนไลน์ได้ด้วยนะครับเปิดไมค์ได้นะครับคือมาครบเซตเลย เนี่ย เมืองด้านนอกนะครับมันก็จะมีเมืองอยู่หรืออะไรแบบนี้นะครับเหลืออีก2วินะครับพอครบแล้วนะครับเราจะโดน teleport กลับไป แบบนี้เลย เห็นไหม นี่ ทีนี้นะครับเขาจะให้เราซื้อรถ ซื้อได้หรือเปล่าซื้อได้นะครับประมาณ$0เนาะ แล้วทีนี้เราออกนะครับเพราะว่าเราได้รถแล้วนะครับตัวนี้ โอเค ให้เรากดที่โทรศัพท์นะครับมาที่ตัวนี้นะครับอันนี้รถเราเนาะ เรียกเลย มันเสียเงินด้วยเนาะ30วิ เราเรียกตอนนี้เลยนะครับมีเหรียญอยู่ โอเค แล้วก็กลับไปที่ home แล้วก็มาที่ quest นะครับทำการรับ พวกเงินต่างๆนะครับที่เราผ่านภารกิจนะครับเนี่ยอย่าลืมรับด้วยนะ นี่ได้เหรียญมาได้ EXP นะครับไหนๆก็เข้ามาแล้วก็รับไปให้หมดเลย โอเคหมดแล้วเนาะ กดกลับนะครับ นี่ เอาออกมานะครับ แล้วก็ออกอีกรอบหนึ่งนะเมื่อกี้น่าจะบั๊กนะครับ แบบเนี้ยผมว่า น่าจะบั๊กแล้วมั้ง คือเกมเนี้ยตอนนี้ก็ยังมีข้อเสียเกี่ยวกับ การเล่นอะไรแบบนี้นะครับมันชอบบั๊กนะ โอเคครับผมถ้าเกมนี้ค้างนะครับเราก็แค่เข้าแล้วออกใหม่นะรู้สึกเกมมันหน่วงขึ้นว่ะท่านผู้ชม เกมมันหน่วงขึ้นนะอันนี้ก็จะเป็นผู้เล่นที่อยู่ในเกมนะครับก็จะเป็นคนที่เขาสามารถพูดคุยกันได้จริงๆนะก็จะมีเสียงพูดคุยอยู่นะเอาหายไปไหนแล้ว เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นต่างชาตินะที่เข้ามาเล่นเกมนี้ท่านผู้ชมเราคนไทยเราต้องเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆหรือเปล่า <laughs> หรือเข้ามาเกียนไม่น่าใช่แล้วนะไม่น่าใช่แล้วนะ ในแมปนี้นะก็จะมีสถานที่ต่างๆด้วยนะครับแต่ว่ารู้สึก ตั้งแต่ มีปัญหา แหลกไปเลยนะครับกระตุกไปเลยเนี่ย
Заходимо.
Заходимо всі в командний бой.
เกมมันยังบั๊กนะ เดี๋ยวมันมีรถให้เช่าอยู่ไหมเนี่ยหรือว่าหมดแค่นี้
Командний бой всі заходимо.
ตรงนี้นะครับ เป็นในส่วนของตัวการเล่นทีม Deathmatch ด้วยนะ รอเวลา แล้วก็รอ player นะครับ ผมว่าไม่น่าจะมีใครเข้ามาเล่นหรอกไอโหมด team deathmatch ตรงเนี้ยมันมีโหมดนะเกมนี้มันมีอะไรให้เราทำเยอะอยู่ท่านผู้ชม อาจจะไม่ได้เยอะเท่าเกมอื่นๆนะเพราะว่าเกมมันอยู่ระหว่างพัฒนา เนี่ยมันก็มีสถานที่ต่างๆด้วยนะครับลองไปดูนะ เดี๋ยวถ้ามีรถขายเดี๋ยวจะวิ่งไปดูสักจุดหนึ่งนะครับตรงนี้แล้วกัน ร้านอาวุธใช่ไหมคงไม่ใช่จุดเดียวกันอันนี้นะ อันนี้นะครับมาละจะเป็นรถเช่านะ รถซื้อพอออกแล้วบักรถหายไปเลยท่านผู้ชมแต่ไม่แน่ใจว่า ถ้าอยู่ตรงนี้มันสามารถเรียกมาได้หรือเปล่านี่ไง มันสามารถเรียกรถมาได้ว่ะท่านผู้ชม นี่ เสีย3เหรียญเนาะในการเรียก นะเรากลับไปที่เมนูเนาะ แล้วรถไปไหนเลย อ้าว เรียกมันแล้วรถอยู่ไหนอ่ะ หรือกำลังมา หรือเปล่า เฮ้ยเราเรียกแบบตอนนี้เลยนะ เราเรียกเรายอมเสีย3เหรียญเพื่อเรียกมาตอนนี้เลยนะ แล้วทำไมรถเขายังไม่มา นี่
Пацан, пацан.
มาแล้วนะครับอันนี้จะเป็นรถที่เราซื้อก่อนหน้านี้นะ
Іди сюди, пацан, іди сюди.
นี่ โอเคประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูที่โทรศัพท์มือถือนะครับโทรศัพท์มือถือก็จะมีพวก quest ต่างๆเนาะ มีพวกเงินพวก shop อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ team deathmatch เนาะเราสามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ